ครับการท่องเที่ยวไทยยังคงอาการโคม่านะครับจึงเป็นที่มานะครับให้บรรดาผู้ประกอบการนะครับก็จี้ไปถึงทีมครม.ลุงตู่ชุดใหม่นะครับ สองทับสอง เข้ามาฟื้นภาคของการท่องเที่ยวเพราะมองกันแล้วนะครับว่าการปิดประเทศเนี่ยน่าจะอีกนานกว่าที่ประเทศไทยจะกลับมาเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ
อืม ครับเจ็ดเดือน ธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนักนักท่องเที่ยว หายไปจำนวนมากจนปัจจุบันแทบจะกลายเป็นศูนย์
ครับ
นักท่องเที่ยวมีความคาดหวังว่าทั้งปี เมื่อเปิด ประเทศขึ้นมา
ค่ะ
ภาคการท่องเที่ยวเราจะเหลือแค่แปดล้านคนเพียงขอให้ได้เถอะ ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวของไทยทั้งธุรกิจโรงแรมธุรกิจเกี่ยวเนื่องธุรกิจทัวร์ธุรกิจการเดินทางธุรกิจอาหารและสินค้าการเกษตรที่เป็นห่วงโซ่ทางธุรกิจพังภาพเลยคุณไอซ์
ใช่ครับถือว่าบาดเจ็บหนักนะครับอย่างที่พี่โอบอกว่าคือตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นศูนย์มาเกือบเกือบห้าเดือนแล้วนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าภาคในประเทศมันเริ่มฟื้นตัวแต่รายได้การท่องเที่ยวหลักเรามาจากต่างประเทศผู้ประกอบการเขาเลยมองว่านี่แหละมันยังไม่ได้ฟื้นอย่างเต็มที่อาการยังโคม่าอยู่จึงเป็นที่มาว่าจี้ไปถึงครม.ชุดใหม่เนี่ยแต่ละท่านที่จะเข้ามาทำงานโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต้องเร่งแก้ปัญหาเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามาตรการที่เขาเสนอมีอะไรบ้าง
อืม อืม แล้วเขาเสนออะไรบ้าง
ถึงกระทรวงการคลังกันก่อนนะครับรัฐมนตรีท่านใหม่นะฮะคุณปรีดีดาวฉายที่ภาคการท่องเที่ยวฝากไว้คือเรื่องของตัวเงินโดยเฉพาะซอฟท์โลนยังไม่ถึงสักที
ประหลาดมาก มาขอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีท่องเที่ยวไปทำอะไรอยู่
อันนี้ มีคนตั้งคำถามเยอะว่าทำไมมาถึงฝากถึงกระทรวงการคลัง คือบอกเป็นอาจจะเป็น
เขาเขากุมกระเป๋าตังค์หรือเปล่า เขาก็มองว่าเออมันอาจจะต้นทางหรือเปล่าพี่โอ
<laughs> ใช่ฮะคุณฟาพูดถูก
ภาคการท่องเที่ยวมีการประเมินว่ารายได้ในปี หกสาม
ค่ะ
จะลดเหลือเพียงแค่เจ็ดแสนล้าน
อืม
เงอะ
จากก่อนหน้านี้ปีหกสองคือสามล้านล้าน
สามล้านล้าน
พี่โอคิดดูสามล้านล้านเหลือเจ็ดแสนล้านแล้วเขาบอกว่าในปีหกสี่นี่เท่าไหร่นะหกแสนล้านใช่ไหม
หกแสนล้านในกรณีที่เลวร้ายที่สุด
เร็วร้ายที่สุดที่การท่องเที่ยวยังไม่กระเตื้องอยู่ที่
เลวร้ายที่สุด
หกแสนเจ็ด
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อืม ถ้ามันดีขึ้นน่าจะตกประมาณ เจ็ดแสนสี่
อืม
กลางๆ
แล้วพี่โอรู้ไหมว่าจะไปฟื้นตอนนช่วงไหน
ไม่รู้ปลายปีน่นปลายปีหน้า
โอ้
แล้วข้อเสนอของเขาคือหนึ่งขอตั้งกองทุนช่วยพยุง
ใช่ฮะ ตั้งกองทุนขึ้นมาเลยนะครับหนึ่งแสนล้านบาทเอามาเยียวยาผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเติม
ค่ะ
อืม
สภาพคล่องให้กับบรรดาผู้ประกอบการนะครับให้ต่อสายป่านมีลมหายใจกันต่อไป
อืม อ่าข้อสองล่ะ
ข้อสองคือการขยายเวลาพักชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ยต่างๆคือจะสิ้นสุดเนี่ยกันยายนไง
อ่า
เขาอยากให้ต่อออกไปอีกแต่แบงก์ชาติเองก่อนอันนี้บอกแล้วนะว่าอาจจะไม่ต่อ
เขาจะ
ไม่ต่อก็ตายไม่ต่อเท่ากับตาย
ให้ต่อถึงเท่าไหร่อ่ะ
อ่าให้ต่อไปอีกหกเดือน
เขาบอกว่าสักประมาณหกเดือนนะครับไปถึงครึ่งปีหน้า
อ่า ต่อไป
ลดหรือว่ายกเว้นการจัดเก็บภาษีโดยเฉพาะภาษีโรงเรือนปัจจุบันเนี่ยอาจจะลดลงมาสัก
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
อ่า
ในการจัดเก็บ
อ่า
อ่า
ภาษี
ค่ะ
อันนี้คือในฝั่งที่เสนอไปถึงกระทรวงการคลัง
ครับ อืม
ส่วนเจ้ากระทรวงโดยตรงนะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คือเรื่องของการขยายมาตรการเราเที่ยวด้วยกัน
อืม
คือเอามาเน้นตลาดในประเทศ สิ้นสุดเดือนตุลาคม ถ้าเป็นไปได้ไปถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้า
ยาวไปเลยถึง
อยากให้ยาวไปเลย
ถึงปีหน้าไปเลยเอางี้ไหมผมเสนอบ้าง
ใช่ครับ ครับพี่โอ
ผมเสนอบ้าง
อืม
คิดง่ายๆตอนนี้ธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะบรรดาโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหมดเอาคนที่ไปขอกู้เงินแบงก์มาก่อน ใครที่ไปขอเงินแบงก์ทั้งหมดให้ทุกๆแบงก์เอามากองรวมกันอยู่ที่เดียว
อืม
แล้ว
ให้มากองอยู่ที่เดียวเพื่อทุกแบงก์จะได้ไม่เกี่ยวว่าฉันฉันช่วยเธอฉันจะกลายเป็นหนี้
อ่า
และที่งานมันไม่เดินพอรวมกันที่เดียวเสร็จคุณจะเติมเงินจะไปช่วยอะไรก็ช่วยกันตรงนั้นดีไหม
คือตั้งเฉพาะกิจขึ้นมาใช่ไหมพี่โอหมายถึงตั้งเฉพาะกิจไม่ต้องไปผ่านสถาบันการเงินซึ่งเขาจะ
ใช่ รับโอนมาก่อนชั่วคราวแล้วก็ค่อย
เขา
buy back กลับเมื่อเขาฟื้นตัวปีกว่าๆก็ว่ากันไป
ดึงมาไว้ที่ส่วนกลาง
ใช่
อ่ะแล้วคำถามอย่างนี้ถ้าหากถ้าหากถ้าหากใครที่จะเป็นผู้รับความเสี่ยงก็คือ
ทำได้ไหม ก็คือ เอส พี วี นี่ก็คือกระทรวงการคลังที่ตั้งขึ้น
อ๋
อ๋อ
มาไง
อให้เขารับความเสี่ยงเองเลยเหรอ
เอาไหมล่ะ ก็รัฐเป็นคนปิดประเทศนี่
อืม
มันไม่ได้ผิดที่เขานี่
ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ
เอาไหมล่ะ
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าคุณใช้แบบเดิมให้แต่ละแบงค์แต่ละแบงค์เข้าไปดูแล
ครับ
มันทำได้ปะ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่
ไม่ได้
เพราะทุกคนกลัว
ยอมปล่อย ใช่ใช่ทุกคนบอกมีความเสี่ยง
แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นนายแบงค์ด้วยเป็นมือแก้หนี้
ครับ
อืมอืม
ด้วย
อืม
เป็นมือปรับโครงสร้างหนี้ด้วยเป็นมือกฎหมายด้วย
ครับ
ทำแบบนี้ได้ปะ
อันนี้หลักการได้นะพี่โอแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีข้อข้อที่แบบออกมาห่วงใยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าหากเป็นหนี้เสีย
ปัญหามีไว้
จะทำอย่างไรนู่นนี่นั่น
ปัญหามีไว้ให้แก้ไขถึงอยู่ที่เดิมก็เป็นหนี้เสียครับ
<laughs> เออเออเออ
ครับ ดึงไว้
และอยู่ที่เดิมคนเหล่านั้นก็ไม่มีลมหายใจครับ
อืม
เอามาอยู่ที่นั่นแหละครับแล้วฉีดกันคนละไหน
ครับ
ว่าไป ต่อมาค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
อืมอืม
โรงแรมเหล่านั้นตอนนี้คนไม่อยู่แต่ค่าน้ำค่าไฟต้องใช้เวลาเปิด
ครับ
ค่ะค่ะ
เอามันใหม่ไหม
อืม
ไปดูที่ว่าไอ้ไอ้ไฟทั้งหมดที่ใช้กันอยู่เท่าไหร่ลดลงมาประมาณนี้เท่าไหร่คิดค่าไฟประมาณนี้
อืม
อืม
เอาได้ไหม ก็สาธารณูปโภคของรัฐนะ
ครับ
อืม
เพราะเขาไม่มีรายได้เขาก็ไม่ไม่จ่ายเงินคุณ
ใช่
สองอย่าง
ร้อยเขามีเงินได้แล้วก็จ่ายภาษีเอาไหมล่ะ
อืม
อ่ะอีกหนึ่งข้อเสนอ
หมดยังหมดยัง
เอาเนี่ยผมผมเสนอแค่นี้
หมดยัง
ที่ที่คุณบากบั่นเสนอ
ดิดิฉัน ดิฉันรับดิฉันรับแต่ดิฉันไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าครม.ชุดใหม่จะจะรับข้อเสนอคุณบากบั่นหรือเปล่า
ไม่รู้
เผื่อครม.ตอนนี้ถ้าชมอยู่อาจจะได้ยินเสียงจากคุณบากบั่นไป
เออเออเออ
อีกหนึ่งข้อเสนอ
อ่า อ่ามีข้อเสนอยัง
อ่าอ่า
อันนี้ไปถึงกระทรวงแรงงาน
ไงอีก
อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันถือว่าท้าทาย
อืม
เพราะว่ารัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยว่าการเนี่ยท่านใหม่ทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
อ่า
คุณสุชาติชมกลิ่นกับคุณนฤมลเนี่ย
อืม
ท่องเที่ยวเขาบอกว่าต้องมาดูแลเยียวยาบรรดาผู้ประกอบการท่องเที่ยวด้วย การจ้างงานเยอะมาก
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยประกันสังคมจ่ายเงินชดเชย
อืม
แต่เขาไม่รวมภาคของการท่องเที่ยว สิบสาม วิชาชีพ
เพราะ
คือ คือถ้าไปดูข้อมูลจากทางประกันสังคมบอกว่าการท่องเที่ยวเองเนี่ยบางทีผู้ประกอบการไม่ได้มาเป็นสมาชิกของประกันสังคม ไม่ได้มีการจ่ายเงินสมทบประกันสังคม
อ๋อ
เลยไม่ได้มีการเข้าข่ายได้รับเงินช่วยเหลือ
อ๋อถูกอย่าเอาเงินประกันสังคมที่เฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขจากการ จ่ายของสมาชิกที่จ่ายเงินสมทบ
ครับ
ไปจ่ายให้กับคนที่ไม่ได้เป็น
แล้วไปจ่ายให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกมันจะจ่ายยังไงคุณ
ไม่สมาชิก
อืม
อ่า
เออใครเป็นคนไปขอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขา
เงินผมอ่ะนั่น
ไม่ไม่ที่เขาขอเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าหากถ้าหากเป็นคนที่ส่งเข้าประกันสังคมอยู่แล้ว
เขาได้สิทธิ์ครับ
เออเขาได้สิทธิ์แต่แต่ทีนี้แต่ทีนี้พี่โอก็คือว่าจะลดไง
เขาต้องได้สิทธิ์ครับอืม อืม
จะลดจ่ายไงจะลดจ่ายสมทบไง
ลด
ที่พี่โอค้านมาตลอดอ่ะ
อ๋อลดจ่ายเงิน
อืม
เออ
สมทบเข้าประกันสังคมของบรรดานายจ้างและลูกจ้าง
ใช่ครับ ใช่ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เงินของลูกจ้างเบี้ยก็ไม่ได้
ใช่ แต่ท่องเที่ยวเขาบอกว่าเขาเขาอยาก
ก็ไม่ไหวเขาไม่มีตังค์
อยากเสนอไว้ก่อน เขาไม่ไหวจริงๆ จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่าอ่า
อืมอืม
อ่า
อยากให้เหลือสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ออายุออกไปอีก เพราะว่า
แล้วถ้าพ้นจากภาระนั้นคุณจะกลับมาจ่ายชดเชยในส่วนที่ขาดหายไปไหม
ค่ะ ก็ไม่สิไม่สิเขาไม่ได้มีข้อเสนอแล้วส่วนคนที่ลดเงินเดือนแล้วเนี่ยในช่วงที่แบบว่าพอเริ่มฟื้นตัวเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็กลับมาจ่ายเงินเดือนเท่าเดิมแต่ว่าเรื่องของประกันสังคมเขาบอกเขาขอก่อนมันเป็นภาระส่วนหนึ่ง
กลับมา
อ่าก็ลดจ่ายได้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเราเราลดอยู่บ่อย
<laughs> แต่ว่าพอไม่พอจ่ายพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ย้อนหลังให้ไงพี่โอ
อ่า
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับนายจ้าง
ก็ช่วงนั้นน่ะ <laughs> อ่ะถ้าก้มหน้าก้มตาทำงานกันต่อไป
ชนชั้นกันมาชนชั้นกันมาชีพก็รับกรรมกันไปไม่มีหลักประกัน
กรรมกรรมาชีพ อ่าถูก
ครับ
ใช่
อ่าต่อ
อันนี้คือ
ใช่
ไปเขาขออะไร
ข้อเสนอ อันนี้ถ้ามาดูแนวทางกันบ้าง อันนี้เป็นการเสนอในเรื่องของแนวทางที่จะฟื้นคืนนะครับ
เออเออ
เรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงที่เรายังปิดประเทศอยู่คือทางภาคการท่องเที่ยวเองยังคงหวังนะครับ
อืม
ว่าถ้ามีการเปิดประเทศจริงๆเนี่ยประมาณสักไตรมาสที่สี่
อือ
ค่ะ
อันนี้เขาหวังนะฮะ
หือ
หวังว่าไตรมาสสี่
ครับ
และกลุ่มที่จะเข้ามา เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนต้องเป็นกลุ่มที่เฉพาะกลุ่มเท่านั้น เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ ผู้ติดเชื้อต่ำเข้ามาเนี่ยคือเขาเสนอว่าต้องมาแบบกรุ๊ปทัวร์ เพราะมีคนคอยตรวจสอบคอยดูแลบินเป็น charter flight เข้ามา มีการตรวจเชื้อโควิดนะครับ ทั้งก่อนมาประเทศไทยแล้วก็หลังกลับจากประเทศไทยด้วย แล้วก็เข้าพักคืออาจจะจำกัดพื้นที่การท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเป็นแค่จังหวัดท่องเที่ยวเท่านั้น
อ่ะสมเหตุสมผล
ที่ผ่านมาเองมีข้อเสนอออกมาเหมือนกันนะครับ ว่าจังหวัดท่องเที่ยวที่จะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยคือประชาพิจารณ์ก่อน
อ่ะ
ไปถามคนในท้องที่
อ่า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 
เออว่ารับไหม
คุณพร้อมไหมรับไหม
ทำไมต้องประชาพิจารณ์คุณรู้ไหม
ครับ
มันมีการต่อต้าน
เพราะตอนที่คุณสั่งปิดเนี่ยเขาปิดคนในจังหวัดเขาพร้อมที่จะเดิมพันชีวิต
เออ ให้ความร่วมมือใช่ใช่
เดิมพันธุรกิจเดิมพันรายได้เดิมพันความเป็นอยู่กับคุณ
ครับ อืม
พอเวลาคุณจะเปิดคุณต้องไปฟังเขาว่าเขายินดีไหมเขายอมตายเนี่ยเขา เขานอนตายมาหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย
ครับ
พอจะเปิดแล้วเกิดโรคเข้าไประบาดเขาเขาจะทำยังไงต้องไปฟังเขาอันนี้ถูกต้องอะผมเห็นด้วย
อืมใช่ ต้องไปถามเขาก่อน
เออ
คือมันก็มีรายชื่อจังหวัดนะครับที่นำร่องว่าถ้ามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆเนี่ย
อ้าวที่ไหนบ้างที่ไหน
อย่างที่ภูเก็ต ภูเก็ตบอกว่าเปิดทั้งเกาะนะฮะ
อืม
ฮ่า
แต่ต้องไปถามคนภูเก็ตก่อนนะกระบี่เฉพาะที่เกาะพีพี
ครับ อืม
ส่วนที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีสี่เกาะ เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าแล้วก็นางยวน
พะงันเกาะเต่านางยวน
อืม
อ่าเนี่ยสี่เกาะที่สมุย
อืม
เราจะเปิดเกาะหาเงินกันอยู่เนี่ย
อืม
เอาไหม
มัน
มันก็เฉพาะแค่ในพื้นที่ไหมพี่โอมันก็เฉพาะในพื้นที่ขอให้มันมี
ขอให้มันนำร่องให้รอดตายก่อนตอนนี้ทำยังไง
ให้ให้มันมีนะอืม
ทำยังไงที่จะรอดตายวันก่อนเราพูดว่าตอนนี้เราภูมิใจเรื่องศูนย์
ครับ
แต่ตัวเลขเป็นศูนย์ แลกกับคนในประเทศ
ที่กำลังอดตาย
อยู่ไม่ได้
โอ้โอ้ที่
ความสมดุลมันอยู่ตรงไหนผมว่ามันต้องไปหาโจทย์ที่เหมาะสมกันนะ
ครับ
คือนอกจากเกาะต่างๆในอย่างพัทยาอย่างเชียงใหม่เขาก็อยากให้มีการทำประชาพิจารณ์เช่นเดียวกันพี่โอ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าคนจีนตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหลายๆมณฑล
ก็ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่หลายๆมณฑลก็บอกว่าพร้อมที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวกันอีกครั้ง
เขาก็พร้อมออกแล้วเหมือนกัน
อ๋อรัฐบาลจีนสั่งให้ออกไหม
หนึ่ง อืมก็บอกมีความพร้อมนะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแล้วพี่โอ
สนับสนุนไหม
ไม่ได้ห้ามพี่โอคือถ้า
ตอนนี้ก็คือไม่ห้ามแล้ว
ถ้ามันแมทชิ่งกันได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอได้อยู่
ผมว่าสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำอย่างยิ่งทำเร็วๆเลยครับทำเวิร์กช็อปว่าเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวที่ยอมรับซึ่งกันและกัน และนำเวิร์กช็อปนั้นลงไปที่ระดับจังหวัด
อืม
ว่าจะเอากันยังไง
อืม
ผมเชื่อว่าเราจะได้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นคำตอบจากการมีส่วนร่วม
ครับ
ของประชาชนด้วย และราชการก็เดินตามนั้นแหละครับ
อืม
ครับ
ไม่ใช่สั่ง top down นะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องข้างล่างอืมแต่ท่านนายท่านท่านนายกก็ก็ฟังในคนในพื้นที่มากขึ้นนะหลังๆเนี่ยฟังคนที่แบบว่าเข้ามามีส่วนร่วมทีนี้พี่โอนิดนึงค่ะเพราะว่าที่เขาบอกว่าหลากมณฑลเนี่ยพร้อมที่จะเดินทางมาประเทศไทยอ่ะหางโจวคุนหมิงไหหลำฉงชิ่ง
เลิกแล้วตอนนี้เออเพราะข้างล่างก็ตาย อืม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  อืม
ฉางซาแล้วก็ซีอานเนี่ยคือเป็นมณฑลที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่ำ
อืม
เออนี่ก็พร้อมท่องเที่ยวดิฉันว่าจริงๆแล้วคนไทยก็อยากท่องเที่ยว
คนไทยก็อยากท่องเที่ยวอยู่แล้วไทยเที่ยวไทยอยู่แล้ว
พี่พี่โอพี่โอรู้ไหม วันนั้นอ่านข่าวรู้สึกมีที่ไหนก็ไม่รู้เป็นสายการบินของไต้หวันหรือที่ไหนเนี่ย
ครับ
อ่า
เขาขึ้นบินรอบญี่ปุ่นอ่ะ
บินรอบญี่ปุ่น
ครับ
คือให้คนเนี่ยคือเบื่อไงคะให้ขึ้นเครื่องบินแล้วไปวนไม่ต้องลงที่ไหนใช่
แล้วกลับ แล้วกลับ
แล้วก็กลับกลับมา
ครับ
คนเรา
ที่เดิม
มนุษย์นี่หนา มนุษย์นี่หนาอยู่ดีๆไม่ว่าดีขอบินไปวนดูแล้วก็กลับ
คืออารมณ์
หาย
เอาบินบินไปวนดูอาจจะเห็นฟูจิก็ได้นะพี่โอ
อ่ะ
เหมือนเวลาเรานั่งเครื่องผ่านญี่ปุ่นอ่ะ
หายอั้นหน่อย
เออแก้เบื่อแก้เบื่อ
ก็แก้เบื่อในช่วงนี้ก็ได้
แก้เบื่อ
โอ
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอต่างๆที่ออกมาแต่นี้
้ อ่าฮะ
ค่ะ
เขามองไปถึงปีหน้าแล้วว่าภาพปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ยอมรับว่าประเมินยากจริงๆ จึงมองไว้สามรูปแบบเลยว่าถ้า
ค่ะ
อืม
สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วภาคของการท่องเที่ยวจะเป็นยังไง คือปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราได้รับผลกระทบหนักนะครับ ตอนนี้ผ่านมาเกือบๆแปดเดือน นักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่ถึงหกล้านคน เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบล้านนะครับปีนี้รายได้จากการท่องเที่ยวปรับลดล่าสุดนะครับ
อืม
เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน ถ้าเทียบกับปี หกสอง เนี่ย สามจุดศูนย์หนึ่ง ล้านล้านบาท
อือหือ
ปีนี้ติดลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนปีหน้าถ้าดีที่สุดเลยนะ สามารถที่จะกลับมาเปิดประเทศได้ในในช่วงสักประมาณไตรมาสสอง รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน ครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับปี หกสอง แต่ถ้าร้ายที่สุดเลยนะ ยังไม่สามารถเปิดการท่องเที่ยวได้ รายได้นะครับ จะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน
โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปวันก่อน
อืม
ผู้บริหารของแบงค์แบงค์หนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าลูกค้าที่เป็นเจ้าของโรงแรม
อืม ค่ะ
ของแบงค์ตัวเองอะนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมประกาศขายโรงแรมละ
อ๋อ ไม่ไหวแล้วอะ
มันอันไม่ไหวธุรกิจมันไปไม่ได้
ไม่ไหวอะ
อืม เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ฮะ ไม่มีนักท่องเที่ยวลำพังคนไทยที่รองรับ
อืม
อืม
อยู่มันไม่พอ
ครับ
อืม
ไม่พอคุณดูโรงแรมลดราคาลงเท่าไหร่ล่ะ
ได้แบบว่าแค่กลุ่มเดียวนิดเดียว
โอ้
ชดเชยได้แค่แบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ผ่านมา
อ่ะแล้วเขาประเมินไหมว่าเลวร้ายที่สุดเนี่ยมันฟื้นตัวในปีไหน
ถ้าเอาเอาเอาข่าวดีก่อนไหมพี่โอดูดูถ้าดีที่สุดก่อนดีกว่าอ่าถ้าดูแบบให้ชุ่มกระชุ่มกระชวยหัวใจถ้าดีที่สุดนะฟื้นตัวเร็วที่สุดเนี่ยประเมินกันคือประมาณสักต้นปี
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
หกสี่ ประมาณไตรมาสสองไม่เกินไตรมาสสองนะฮะรายได้ท่องเที่ยวเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ย ยี่สิบจุดห้า ล้านคน
อืม
เปิดเที่ยวบินพาณิชย์เข้าไทยได้เมษายนถึงมิถุนายนแต่รายได้หลักๆเนี่ยมาจากระยะใกล้เอเชียกลุ่มอาเซียนแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเข้ามาประมาณสักกลางปี
อืม
อ่า
ช่วงฤดูร้อนของยุโรป
อ่า
อันนี้กรณีที่ดีที่สุดฟื้น
ครับ
อันเนี้
ฟื้นตัว
ตัวเร็ว
ยเอางี้เอา
เร็ว
ที่สุด
งี้สายป่านหลังจากนี้เป็นต้นไปพี่โอก็ลองคิดดูเราเหลืออีกประมาณสักเอ่อห้าเดือนใช่ไหม
อ่า
ห้าเดือนกว่าจะกว่าจะไปปีหกสี่แล้วบวกเป็นไตรมาสสองก็คือเท่าไหร่อีกสามเดือนคุณต้องมีสายป่านอีกแปดเดือนน่ะ
อืม
ครับ
ถึงจะในกรณีที่ดีที่สุดน่ะพี่โอแปดเดือนไม่ไม่เร็วนะคะถ้าพูดถึงแล้วอะ
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องใช้ภาษาพี่โจ
ครับ
ลอยคอไม่
ทศพล
คุณทัศพลเบ
ยอมจม
ต้องลอยคออย่าจม
ลเบล
<laughs> หา
ลอยคอไปให้
ยังไง
อันนี้
ได้
ก็ได้
อ่ะอันนี้คือดีที่สุดคือแปดเดือนนะคุณไอซ์แล้วถ้ากรณีที่อ่ะพอรับได้แล้วนะคือคือเลวร้ายขึ้นมานิดนึงเออปาน
ปานกลางใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
กลางนี่ได้เท่าไหร่
ปานกลางเนี่ยเขามองฟื้นตัวปีหกสี่กลางปีหกสี่ประมาณสักเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่
เออ ก็ไปอีก
จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติได้
ก็อีกสิบเดือนและเลวร้ายที่สุดอะ
บวกไปอีกสองเดือนเป็นสิบเดือน
เลวร้ายที่สุด
เลวร้ายที่สุดเลยก็คือไปสิ้นปีเลย
สิ้นสิ้นปีไหน
อีกสิบสองเดือนสิ้นปีหน้า
สิ้นปี
ไม่ใช่สิบสองเดือนคุณไอซ์อันนี้เดือนแปด
ปีหกสี่ เอออันนี้เดือนแปดเดือนแปด
เออทั้งหมดต้องบวกไปอีกสิบหกเดือน
สิบหก สิบหกเดือน
พี่โอจะอยู่กันยังไงเนี่ย
ตายเลี้ยงไม่โต
เอออันนี้คือเลวร้าย
เลว
เลวร้าย
ที่สุด
ร้ายที่สุดเนี่ยรายได้
สุดนะ เลวร้ายสุดฟื้นตัวปลายปีหกสี่
ปลายปีหกสี่ครับ
อืม
โอ้
โอ้ต้องต้องอึดกันให้สุดเลยอ่ะ
ตายเลย ตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่างดีก็คือไทยเที่ยวไทยไปก่อน
ทำได้ดีที่สุดแล้วก็เป็นหนทางเดียวที่ทำได้ค่ะ
ใช่ไทยเที่ยวไทยออกไปให้กว้างที่สุด
อืม ใช่
และกระตุ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จูงใจมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าอย่าอย่าไป
ทำยังไงคราวก่อนบอกว่ารัฐบาลกำลังทำดี
อืมอืมอืม
จัด long weekend ปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
จัด long weekend ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ ค่ะ
เติมชีพจรชีวิตให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และสินค้าเกษตรให้ได้ก่อน
อืม
แล้วมันจะค่อยๆฟื้นเองสร้างกำลังซื้อภายในเดินไปคู่ขนานกับข้างนอกเพราะตอนนี้ตลาดข้างนอกถึงเปิด
ครับ
คนข้างนอกที่จะมาเนี่ยก็มีปริมาณที่น้อย
ไม่มามาไม่ได้ มาไม่ได้
ยกหรืออีกทางหนึ่ง
อืมอืม
ใช้จุดเด่นของประเทศเรา
ครับ
ที่ทุกทั้งโลกชื่นชม เราเป็น safety เราเป็นประเทศที่ปลอดภัยสูง
medical ไปเลยใช่ไหมมุ่งไปทางนั้นเลย
ทำเป็น medical safety เลย
ใช่ไหม อืม
เอาเลยแล้วก็เวลาที่จะทำแบบนั้นนะโฟกัส แบบนั้นคือคุณกำลังสร้างรายได้จากธุรกิจการท่องเที่ยวที่ค่าหัวมันแพง
ครับ
อืมอืมอืมก็คิดไปตรงนั้นจ้างงานเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น
ผมว่าต้องหาวิธีการแบบนั้นอ่ะ
ต้องหาวิธีแหละ
มันต้องมีทางเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกถ้าหาทางออกไม่ได้ก็ไปเจอทางเข้า
ก็ไปออกที่ทาง
เข้ามาทางไหนก็
ก็ไปออกที่ทางเข้า <laughs>
เข้า เข้าออกทางนั้น เข้าทางไหนออกทางนั้น
เออ